อ่ะสวัสดีครับ ชาว FIFA Online สามทุกคนนะผมวันนี้ครับ ผมเอเซเคดีจะมารีวิว patch ใหม่นะฮะ ในส่วนของอัปเกรดนักเตะนะครับผมเป็นการตีบวกนั่นแหละ เข้าใจกันง่ายๆ ปกติเราตีบวกเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งขึ้นสองถ้าตีติดก็ได้บวกสองตีไม่ติดก็คือได้บวกศูนย์ถ้าเป็นปกตินะของ FIFA Online สามแต่ patch ใหม่เนี่ยฮะจะมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมในการอัปเกรดนะ มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูกันนะผม อย่างแรกเลยน่าสนใจมากครับ การตีบวกเนี่ยปกติถ้าเราตีติดเนี่ยอ่ะสมมติแปดกับเจ็ดถ้าตีติดก็คือได้บวกเก้าแต่ถ้าตีไม่ติดก็คือบวกศูนย์ใช่ไหมฮะถ้าเป็น patch เก่านะแต่ patch ใหม่เนี่ย จะทำให้คุณไม่เสียน้ำตาอีกต่อไป ดูกันครับหลังจากที่แปดกับเจ็ดอ่ะน่าจะแตกแล้วแหละ ฟึบแตกมาปุ๊บปกติเราจะได้บวกศูนย์ patch ใหม่เนี่ยเราสามารถกู้คืนนักเตะครับ กู้คืนนักเตะก็คือแปดกับเจ็ดที่เราเสียไปเนี่ยไม่เสียเปล่าเราจะได้นักเตะหนึ่งตัวกลับคืนมา มันจะได้บวกอะไรขึ้นอยู่กับตัวที่เราตีบวกนะแปดกับเจ็ดก็อาจจะได้สักบวกห้าหรือบวกหกอะไรเงี้ยฮะ อ่ะเราก็ได้คืนบวกห้าไม่ได้เสียเปล่า เราได้นักเตะบวกห้าคืนมาเป็นไงฮะ ระบบใหม่เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าคิดในแง่ดีคืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ไม่สูญเปล่าไม่ได้บวกศูนย์นะอย่างน้อยก็ได้บวกห้ามาปลอบใจหลังจากที่ตีแหกไปแล้วนะฮะ อ่ะนั่นข้อแรกนะข้อที่สองของระบบนี้ ก็คือคะแนนอัปเกรดนี่ฮะดูคะแนนอัปเกรดทางด้าน ล่างนะฮะเนี่ยขึ้นว่าล้านห้าเนี่ยคะแนนอัปเกรดคะแนนอัปเกรดเนี่ยเราจะได้มาจากไหนก็คือจากการตีบวกเนี่ยแหละฮะอ่ะ ขอกดอีกทีนึงเจ็ดกับห้า คะแนนอัปเกรดจะเอามาใช้ในการเพิ่มโอกาสตีบวกอ่ะเดี๋ยวเราดูคะแนนก่อน ด้านขวาบนมีไหมอ่ะขอกู้คืนก่อน เจ็ดกับห้านะฮะต้องมาดูกันว่าเราจะได้นักเตะ อะไรกลับคืนมา ก็จะได้เนี่ยครับเจ็ดกับห้าก็น่าจะได้สี่หรือห้านะครับโอ้ได้ห้าเลยฮะ ได้ห้าครับคืนมา คะแนนอัปเกรดด้านขวาบนครับเราบวกอีกแปดหมื่นแปด ก็คือเราตีบวกติดแตกติดแตกเนี่ยครับคะแนนมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะผม พอเพิ่มมาเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งเราอยากจะใช้คะแนนอ่าสมมุติ เราอยากจะตีบวกห้าอ่าสี่กับสาม ใช้คะแนนหนึ่งแสนเรามีล้านหกสบายๆครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะบอกว่าเพิ่มโอกาสการอัปเกรด หนึ่งจุดห้า อัปเกรดปกติก็คือหนึ่ง เพิ่มมาอีกจุดห้าก็อาจจะเป็นแบบ เอ่อครึ่งหนึ่งอะนะ เราก็ลองใช้ดูเราตีแหกไปก็อย่างน้อยก็มีคะแนนมาเพื่อแบบเพิ่มโอกาสในโอกาสต่อไปนะครับอ่ะลองกดดูนะฮะ ใช้คะแนนอัปเกรดด้านขวาเนี่ยโดนหักไปแสนแต้มแล้วก็เพิ่มโอกาสมา หนึ่งจุดห้า นะครับ สี่กับสามนะฮะ เพิ่มมาปุ๊บเนี่ยโอกาสติดก็มีมากขึ้น และเนี่ยครับผมก็ได้บวกห้ามาครอบครอง นี่แหละฮะก็คือระบบใหม่ของ FIFA Online สาม ในการอัปเกรดนักเตะนะครับผมใครที่เสียใจกับการอัปเกรดมาเยอะก็เนี่ยระบบนี้ก็อาจจะช่วยคุณได้มาไม่มากก็น้อยแหละครับยังไงวันนี้ผมเปอร์เซ็กคดีขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปละ สวัสดีครับ